สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่ง และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาพ้อกันตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แดดกำลังสิออกนะครับ หลายท่านถามเข้ามานะครับ ว่าขวัญใจชาวทุ่งปรุงดินจังไดว่าซั่น จังปลูกได้งามแต่ทั้งที่เป็นขี้ดินดากนะครับ เกษตรกรหลายท่านก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าดินที่ขุดขึ้นมาถมเป็นขอบบ่อขอบสระนะครับ พี่น้อง ซึ่งเป็นดินชั้นใต้ดินชั้นล่างนะครับ เมื่อเอามาปลูกของแล้วมันบ่งามว่าซั่นนะครับ แต่ชาวทุ่งเฮ็ดจังได มีสูตรจังไดว่าซั่นนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งมะเขือนะครับ นะครับ นี่เบิ่งลักษณะดินพี่น้องนี่ คุยกันหลายรอบหลายเที่ยวแล้วเนาะ เกี่ยวกับดินนะครับ เป็นดินขี้ดินดาก ดินส้ม ดินเปรี้ยวนะครับ พี่น้องนะครับ ขั้นแรกนะครับ พี่น้อง ขั้นแรกนะครับ พี่น้องต้องเตรียมก็คือ ปุ๋ยหมักนะครับ หรือปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นปูนขาวหรือปูนโดโลไมต์ก็ได้นะครับ พี่น้องนะครับ ในกรณีที่พี่น้องสิปลูกผักนะครับ พี่น้อง เป็นผัก ผักนี่แหละ ผักกาด ผักกวางตุ้ง ผักหยังที่มีระบบรากฝอยนะครับ รากของเขาอ่อนนะครับ มีอ่อนนุ่มนะครับ มันบ่เก่งคือฮากต้นไม้ใหญ่ มันซ่อนไส้ไปยากนะครับ เฮาก็จะต้องให้ดินนั่นมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหลายๆ นะครับ พร้อมกับใส่ปูนขาวลงไปเพื่อปรับความเป็นกรดนะครับ เพราะว่าดินก้นสาง ดินก้นบ่อนี่จั่งใดก็เป็นกรดอยู่แล้วนะครับ ดินส้มดินเปรี้ยวนะครับ แต่ก่อนเนี่ยแม่ม่านเนี่ยเขาเจ้ามักจะมาเอาดินจั่งซี้ละนะครับ กินนะครับ บ่เชื่อลองยำเบิ่งพี่น้องนะ เมื่อถืกน้ำนะครับ จะมีลักษณะเปรี้ยวนะครับ เป็นกรด กรดค่อนข้างแรงนี่แหละนะครับ ความเป็นกรดประมาณ 4 หรือ 5 นี่แหละนะครับ ฉะนั้นอย่าปาปูนขาวพี่น้องนะครับ ต้องใส่ปูนขาวโรยเพื่อปรับสภาพกรด แล้วจั่งคลุกด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ พี่น้อง แล้วก็ใส่จุลินทรีย์สีหลายๆ จักหน่อยนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์ไปซอยย่อยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แล้วก็ย่อยดินเหนียวนะครับ จริงๆ ในดินเหนียวนะครับ พี่น้อง มีแร่ธาตุอาหารอยู่เด้นะครับ มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อพืช โดยเฉพาะธาตุโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะครับ พี่น้อง แต่ว่าพืชเอาไปกินบ่ค่อยได้ ก็เนื่องจากว่าคุณสมบัติของดินมันบ่ให้นะครับ อาจจะละเอียดจนเกินไปนะครับ ทึบจนเกินไปนะครับ น้ำผ่านได้ยาก อากาศผ่านได้ยาก หรือว่าสันขาอุ้มน้ำก็อุ้มไว้จนหลายโพดนะครับ พี่น้องนะครับ เฮ็ดให้ธาตุอาหารบ่ปลดปล่อยออกมา ก็จำเป็นต้องอาศัยจุลินทรีย์เป็นตัวซอยนะครับ นี่เบิ่งไอ้ <coughs> นะครับ นี่นะครับ พี่น้อง นี่คือดินเหนียวนะครับ นี่ปั้นเป็นรูปหยังก็ได้นะครับ ปั้นเป็นตุ๊กตาก็ได้นะครับ นี่ ปั้นก้อนกลมๆ ตากแดดไว้แก่นคอลอยเฮ็ดลูกหนังสติ๊ก แต่ตัวที่มันจะซอยให้พืชอันนั้นได้ดีก็คือปุ๋ยคอกนะครับ พี่น้องนี่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ หรือวัสดุใดก็ได้ที่ร่วนซุยนะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นแกลบเผาแกลบดิบนะครับ ใส่เสริมกันเข้าไป เพื่อให้ดินมันโป่งมันร่วนนะครับ ฮากพืชไปได้ง่าย รากพืชชอนไชได้ง่ายนะครับ พี่น้อง เพราะว่าพืชผักนี่เป็นฮาก ระบบฮากฝอยเป็นฮากที่ค่อนข้างจะนุ่มอยู่แล้วนะครับ แต่จะให้มันหม่นไปเองก็คงจะยาก ฉะนั้นต้องซอยนะพี่น้องเนาะนะครับ นี่คือมะเขือเทศคือกันนะครับ <coughs> นี่นะครับ ฮะ หมากแล้วพี่น้อง หมากแล้ว หมากแล้ว พาพี่น้องรอเบิ่งแปลงผักคือกันพี่น้อง แปลงผักนี่นะครับ ในกรณีนี้นะครับ พากันขนดินจากที่อื่นมาเฮ็ดพี่น้องนะครับ บ่ได้ขุดเอาอยู่นี่นะครับ เพราะว่าขุดเอาอยู่นี่มันขุดยากนะครับ มันแก่น ถ้าขุดได้ก็เฮ็ดได้คือกันพี่น้อง ปลูกผักได้คือกัน แต่ว่ามันขุดยาก ก็เลยเอาดิน ให้รถเขาเอาดินมาลงไว้กองหนึ่งอยู่หั่น แล้วก็ขนมา มาเฮ็ดเป็นแปลงนะครับพี่น้อง โดยการมีไม้หรือมีกระเบื้องเก่าๆเป็นกระบะนะครับ ตีเป็นกระบะเป็นขอบขึ้น แล้วก็ขนดินมาใส่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไป ตามด้วยจุลินทรีย์ แล้วก็ปูนขาวปรับสภาพนะครับพี่น้อง แล้วก็ปลูกนะครับ <coughs> นี่สังเกตว่าจะบ่แม่นดินเหนียวนี่พี่น้องนะครับ จะค่อนข้างจะเป็นดินร่วนหรือดินโพนนะครับ นี่บ่แม่นดินเหนียวนะครับ ถ้าเป็นดินเหนียวก็คือดินพื้นนั่นนะครับ ผู้คนว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งงามเลย เอาดินจากหม่องอื่นมาปลูกนะครับ พี่น้อง อ่ะนะครับ คือบางเทื่อเห็นเขาแก่รถดินแล่นไกล ห้วย ดินเขาเจ้าคืองามเลย ขอจักรถแหน่นะ จะเอาลงให้จักรถแหน่เด้อ รถหนึ่ง 200-300 ก็ถือว่าคุ้มเลยพี่น้องนะครับ สมมุติว่ารถ 300 นี่ เฮาเอาลงไปกองหนึ่งปลูกอยู่เบิดปีนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าดินบางหม่องเขาเอามานี่ถ้าเป็นดินโพน ดินโพน ดินไอ้ <coughs> ร่วนเหนียวนี่นะครับ พี่น้อง จะมีธาตุอาหารที่ค่อนข้างหลาย ค่อนข้างสมบูรณ์ เอามาเฮาก็บ่ได้ปรุงอีหยังหลายนะครับ แต่ถ้าหากเป็นดินที่ความสมบูรณ์ต่ำ แน่นอนล่ะ เฮาจะต้องเปลืองปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก นี่นะครับ ของชาวทุ่ง ให้พี่น้องเบิ่งเงาผักนะครับ ว่าผู้ลางคนถามคือปลูกงามแท้ ปรุงจั่งใดแต่ก็ตามที่บอกครับพี่น้อง อย่าปาปุ๋ยหมัก อย่าปาปุ๋ยคอก แล้วก็จุลินทรีย์ตัวเสริม ก็บ่ควรมองข้ามนะครับ ใส่ควบคู่กันนะครับ พี่น้อง ใส่ควบคู่กันนะครับ คือถ้าหาปรุงดินบ่ได้ ปรุงดินบ่ได้หมายถึงว่า หาปุ๋ยคอกก็มีพอจำกัด ปุ๋ยหมักก็มีจำกัด แล้วพี่น้องไปเร่งปุ๋ยเคมี อย่างเช่น ไปเร่งปุ๋ย 2100 มั่งละ ไปเร่งปุ๋ย 4100 นะครับ พี่น้อง ต่อไปดินพี่น้องจะเป็นกรดจัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปลูกหยังก็สิบ่ได้เลยนะครับ พี่น้อง ปลูกหยังก็แทบจะบ่ขึ้นนะครับ คือขวัญใจชาวทุ่งเคยใส่มาเทื่อนึงนะครับ พี่น้อง อยากให้มันเร็ว ยูเรียต่ำเขา <coughs> 2100 ต่ำเขา สุดท้าย ดินตัวนั้นกลายเป็นดินที่เป็นกรดจัดนะครับ จะต้องเปลืองเวลาในการมาแก้ไขอีก แล่นหาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอีกนะครับ <coughs> นะครับ ปุ๋ยหมักเฮ็ดไว้พี่น้อง เฮ็ดไว้นะครับ นี่เห็นบ่นี่ ยายแก้วลาวเตรียมปรุงแปลงปลูกนี่ ลาวเข้าใจเกี่ยวกับดินกับปุ๋ย ลาวขนปุ๋ยหมักมาใส่นะครับ ดินนี่ก็เป็นดินที่เอามาจากทางอื่นนะครับ พี่น้อง มาตีเป็นกระบะขึ้นแล้วก็เอามาใส่ แล้วก็คลุกกับปุ๋ยหมัก หว่านปูนขาวเข้าไป เอาต้นคะน้ามาแปะหรือมาปลูกนะครับ นี่เห็นบ่ ปลูกได้บ่กี่มื้อเอง ฟื้นงามแล้วนะครับ หลายท่านที่อยากทราบวิธีปรุงดินก็ตามนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งการย่อยดินในแปลงผักนะพี่น้องนะ อย่าไปเฮ็ดมุ่นคักหลาย ผู้บางคนสับเอาจนผู้คนแทบจะฮ้อนเอาพุ่นละ อยากให้มันมุ่นแฮง จริงๆ ดินในแปลงปลูกผักนี่ ต้องเป็นก้อนเล็กก้อนน้อย คอลอแคแลปนกันไป เป็นหยังติ เพื่อให้มันซับน้ำซับปุ๋ย แล้วก็การชอนไชของรากพืช ตลอดจนการถ่ายเทของอากาศในดินดีนะครับ ถ้าการถ่ายเทอากาศในดินดี ผักก็จะใหญ่เร็วนะครับพี่น้อง ผู้บางคนสับเอาจนมุ่นเอเล่ แหลกเท่าใดก็บ่ว่าแหลกบดเอาว่าซั่น ที่จริงดินในแปลงผักนี่นะครับ ข้างในนี่จะเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยนะครับ พี่น้อง จะเป็นก้อนเล็กก้อนน้อย และขอบๆ มันน่ะจะเป็นก้อนใหญ่นะครับ นี่ๆ เอามาไว้ขอบนี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะครับ รากพืชชอนไชได้ง่าย ใส่ปุ๋ยใส่หยังลงไปนะครับ มันก็ซับดินซับปุ๋ยได้ดีนั่นเองนะครับ พี่น้อง นี่คือหลักการเฮ็ดแปลงผักนะครับ บ่จำเป็นต้องไปสับจนมุ่นนะครับ บ่ต้องไปย่อยดินจนละเอียดคักนะครับ พี่น้อง ถ้าหากย่อยจนละเอียดคักนี่พี่น้อง หดน้ำดูๆ เนี่ย เดี๋ยวมันจะแจบ แจบก็เริ่มแน่นเริ่มแข็งแล้ว น้ำผ่านยาก ปุ๋ยผ่านยากแล้วบัดนี้นะครับ พี่น้อง นี่แปลงปลูกใหม่เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยนี่นะครับ นี่คือหลักการทำแปลงผัก ดินแปลงผักที่ถูกต้อง เอาเบิ่งยายแก้วแฟมิลี่เป็นตัวอย่างพี่น้องนะ <laughs> นี่พี่น้อง มันจะเป็นก้อนโคโลเคเลจังซี่นะครับ บ่โดนก็ขึ้นนี่พี่น้องนี่ บ่โดนก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวโดนๆ ไปนะครับ พี่น้อง เมื่อเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยัง มีจุลินทรีย์มีหยัง ไอ้โคโลเคเลนะมันจะค่อยย่อยไปเองนะครับ พี่น้อง จะค่อยย่อยค่อยแจบไปเองนี่ คือจังซี่นะครับ นี่คือจังซี่นะครับ นี่ แน่นบ่บัดนี้ บ่แน่นเนี่ยพี่น้องเนี่ย บ่แน่นครับ บ่แน่นนะครับ มันจะค่อยย่อยค่อยแตกไปเองเนาะ ที่ก้อนโคโลเคเลใหญ่ๆ นี่ นี่ถืกน้ำถืกจุลินทรีย์ย่อยเข้าไปแล้วก็ค่อยแตกค่อยผุไปนะครับ บ่ต้องไปย่อยให้ละเอียดตั้งแต่ที่แรกนะครับ พี่น้องนะครับ โคโลเคเลจังซั่นเนาะ นั่นคือหลักการทำแปลงผักนะครับ พี่น้อง ดินแปลงผักนะครับ เฮ็ดได้ตามที่ชาวทุ่งว่าเนี่ย มันก็จะงามแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่จังซี่นะครับ ดินเอามาจากที่อื่น บ่ได้ขุดเอาอยู่นี่นะครับ พี่น้องจะเห็นกองดินอยู่หั่นละนะครับ นี่นะครับ ละเอียดบ่ย่อยก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เอาตามนี่แหละ ตามที่พี่น้องเห็นในรูปนี่แหละนะครับ นี่มันจะงามนะครับ เนี่ยมันจะค่อยขึ้นได้บัดนี้ เมื่อปลูกแล้วมันก็จะเป็นจังซี่บัดนี้ เมื่อปลูกได้ที่แล้ว นี่เห็นบ่ ปุ๋ยหมักยายแก้วบ่ได้ย่อยนี่ บางก้อนก็โคโลเคเลอยู่นี่ แต่ถืกน้ำถืกปุ๋ยแล้ว ถืกดินแล้ว ถืกน้ำถืกหยังเลย มันก็จะย่อยของมันเองนะครับพี่น้อง นี่มันจะซุยของมันเองเลยครับ อันนี้ตัดกินหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะได้โละเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหอมป้อมนี่พี่น้อง หม่นขี้ดินขึ้นมานี่นะครับ พุ้นนะครับ ก็ย้อนว่าเฮาเตรียมดินได้เนาะพี่น้องเนาะ เตรียมดินได้นะครับพี่น้อง แม้กระทั่งปลูกในหลุมในหยังนี่ก็จังซี่นะพี่น้อง โคโลเคเลจังซี่ล่ะนะครับ พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับ เดี๋ยวมันก็จะย่อยของเขาเองนะครับพี่น้อง <coughs> ปลูกอยู่ไสกะยาพี่น้องให้ได้คล้ายๆกันนี่แหละนะครับ การเตรียมดิน ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเตรียมไว้นะครับพี่น้อง เตรียมไว้ ปูนขาวเตรียมไว้นะครับ เอาคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ มื้อนี้เอาเคล็ดลับการทำดินแปลงผักยังไงให้งาม ปลูกได้งาม ผักขึ้นเร็ว มาบอกพี่บอกน้องเนาะ ก็ตามที่แนะนำไปในคลิปนะครับ ท่านใดยังมีข้อสงสัยจั่งใดก็สามารถทักทายกันเข้ามาใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะได้ให้รายละเอียดนะครับ จะได้คุยกันอีก <coughs> ได้เข้าใจยิ่งขึ้นเนาะนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เบิ่งคลิปให้จบนะครับ พี่น้องจะได้เข้าใจ ผู้บางคนเปิดเข้ามาเบิ่งหน่อยเดียวถามแล้ว <laughs> ที่จริงคำตอบทุกอย่างมีอยู่ในคลิปนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ นะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ อย่าเบิ่งหน้าเถาะ หน้าบ่ทันล้างอยู่ เศร้ายังเศร้าอยู่ <laughs>